เมฆฝนและบอลกำลังนั่งกินไอติมใต้ต้นไม้ในสนาม บ่ายวันธรรมดาที่คิดว่าจะสงบ
ชีวิตชิลๆแบบนี้แหละดีที่สุด
ทั้งสามได้ยินเสียง ดังมาจากโรงยิมเก่า
แต่เสียงนี้มันคืออะไร
เหมือนมีอะไรขูดพื้นเลย
ประตูเก่าๆเปิดออกเองพร้อมหมอกควันลอยออกมา
บางทีเราไม่ควรเข้าไปก็ได้นะ
กลับกันดีไหม
ซอมบี้นักเรียนโผล่หัวออกมาแบบตลกๆตาเหลือกน้ำลายไหล
เอ้า มีจริง ๆ ด้วย
วิ่งสิ รออะไร
ทั้งสามวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต
วิ่งให้ไวเท่าที่จะทำได้
บอลใช้ไม้กวาดปัดซอมบี้ตัวแรกที่เข้ามาใกล้
ถึงเวลาสู้แล้ว
ฝนถอดโบแล้วใช้ฟาดหน้าซอมบี้อย่างแรง
โบก็เป็นอาวุธได้
เมฆยื่นไอติมให้ซอมบี้กิน
ซอมบี้ก็แพ้ความหวานนะ
ซอมบี้ทุกตัวหยุดมองไอติมเหมือนโดนสะกด
ได้ผลจริงด้วย
ฝนชี้ไปที่โรงอาหาร
ล่อมันไปที่โรงอาหาร
ทั้งสามวิ่งนำซอมบี้เข้าโรงอาหาร
กับดักกำลังจะเริ่ม
บอลปิดประตูโรงอาหารล็อกทันที
ภารกิจสำเร็จ
ได้ยินเสียง ดังมาจากในโรงอาหาร
หรือว่า
ซอมบี้นั่งกินขนมในโรงอาหารอย่างมีความสุข
ไม่ใช่สมอง แต่เป็นขนม
ทั้งสามนั่งหัวเราะโล่งใจ
บางทีศัตรูก็แค่ หิว
คราวหน้าซื้อขนมไว้ดีกว่า